ยินดีด้วยค่ะ นี่คือพลังงานของคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ หากเลื่อนผ่านมาพบกับแรนดอมนี้ฟังคำทำนายได้เลยค่ะ ดูดวงส่วนตัว inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ คนคนนี้นะคะบอกเลยว่าอาจจะเลือกเท่าไหร่ก็ยังเลือกไม่ได้นะคะ เหมือนกับเขาเนี่ยเป็นคนเลือกเยอะเนาะเขาจึงยังไม่มีใครนะคะ แล้วก็คนคนนี้เนี่ยมีฐานะพอสมควรเขาเนี่ยเป็นคนมองโลกตามความเป็นจริงนะคะ แอบรวยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าคนคนนี้นะเนี่ยนะเขาอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่รีบในเรื่องของความสัมพันธ์แต่รักจริงหวังแต่งมากเลยทีเดียวนะ อาจจะอายุมากกว่าคุณ หรือว่ามีฐานะการงานที่มั่นคงเขาก็เลยเลือกเยอะนิดนึงนะ คนที่เข้ามาเร็วๆนี้บอกเลยว่านะคะ เขาเป็นคนที่รักตัวเองสูงดังนั้นเนี่ยตัวคุณจึงต้องเตรียมพร้อมในการที่จะต้องรักและดูแลตัวเองนะคะ บอกเลยคนที่เข้ามาในครั้งนี้เนี่ยนะคะ เขาไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เขาเป็นคนที่ควบคุมยากแต่